คุณผู้ชมครับเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายการเรื่องดังหลังข่าวขอเสนอสารคดีโขนพระราชทานตามพระราชดำริซึ่งการจัดแสดงโขนพระราชทานส่งผลให้เกิดการศึกษาและฟื้นฟูศาสตร์ที่เกี่ยวกับโขนเป็นลำดับครับด้วยอรรถรสฉากและเทคนิคพิเศษเป็นลักษณะเด่นในการแสดงทำให้โขนเรื่องรามเกียรติ์และการแสดงโขนของไทยสามารถดำรงอยู่ในสังคมร่วมสมัยได้ครับติดตามได้จากสารคดีเฉลิมพระเกียรติครับ
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำรัสให้มีการอนุรักษ์และสืบสานการแสดงโขนซึ่งเป็นศิลปะวัฒนธรรมของไทยไม่ให้สูญหายไปตามกาลเวลา โขนเป็นศิลปะการแสดงชั้นสูงของไทยท่ารำและท่าย่างมีทั้งความอ่อนช้อยและสง่างาม ลักษณะสำคัญอย่างหนึ่งของโขนอยู่ที่ผู้แสดงต้องสวมหัวโขนยกเว้นตัวพระตัวนางและเทวดา รวมทั้งศิราภรณ์หรือเครื่องประดับ ซึ่งหมายถึงเครื่องประดับสำหรับใช้สวมใส่ศีรษะเช่นชฎา มงกุฎ พัตราภรณ์หรือเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มถนิมพิมพาภรณ์หรือเครื่องประดับต่างๆสำหรับใช้ตกแต่งตามร่างกายส่วนใหญ่เป็นเครื่องประดับที่ถมและลงยา และการแต่งหน้าซึ่งล้วนงดงามมีรายละเอียดเป็นเอกลักษณ์แบ่งเป็นตัวพระตัวนางตัวยักษ์ตัวลิงและตัวเบ็ดเตล็ดเช่นฤาษีช้างม้าเป็นต้น สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงใส่พระราชหฤทัยศิลปะการแสดงโขนเป็นอันมาก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดประชุมผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญงานประณีตศิลป์ของไทยที่กระจายอยู่ตามภูมิภาคต่างๆเพื่อเชิดชูศิลปะการแสดงชั้นสูงแขนงนี้ให้ถูกต้องครบถ้วนตามแบบแผน มูลนิธิศิลปาชีพและกรมศิลปากรสนองพระราชดำริด้วยการแต่งตั้งคณะกรรมการจัดสร้างเครื่องแต่งกายโขนขึ้นมาใหม่ที่คงความงดงามตามแบบโบราณ และกราบบังคมทูลขอพระราชทานเพื่อใช้ในการแสดงโขนเรื่องรามเกียรติ์ตอนศึกพรหมาสตร์เพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบ พรรษา ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบ และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชกระแส ให้จัดการแสดงโขนออกสู่สายตาประชาชน จึงกลายเป็นต้นกำเนิดการแสดงโขนพระราชทานในปีต่อๆมา โขนพระราชทานเป็นเนื้อเรื่องรามเกียรติ์ที่นิยมใช้แสดงโขนมาตั้งแต่อดีตโดยเป็นบทการแสดงโขนฉากคือมีการแบ่งฉากการแสดงตามเนื้อเรื่องมีการใช้บทการแสดงที่ประกอบด้วยบทร้องบทเจรจา บทพากย์การกำกับเพลงร้องและการกำกับเพลงหน้าพาทย์ ทั้งนี้สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้คนรุ่นใหม่มีส่วนร่วมในการอนุรักษ์และสืบทอดการแสดงโขน โดยทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้มีการคัดเลือกนักแสดงเยาวชนคนรุ่นใหม่ ในการจัดแสดงโขนพระราชทานตอนนางลอยเป็นครั้งแรก การจัดแสดงโขนพระราชทานส่งผลให้เกิดการศึกษาและฟื้นฟูศาสตร์ทั้งหมดที่เกี่ยวกับโขนเป็นลำดับ ทั้งวรรณศิลป์ นาฏศิลป์ คีตศิลป์ หัตถศิลป์ ศิลปกรรม และภัตราภรณ์ อาทิ ผ้ายกเมืองนคร จังหวัดนครศรีธรรมราช มรดกวัฒนธรรมผ้าทอไทยอายุนับร้อยปี ส่งฟื้นฟูการผลิตให้กลับมาเป็นส่วนหนึ่งของภัตราภรณ์สำหรับการแสดงโขนพระราชทานอีกครั้ง งานศิลปกรรมด้านการสร้างฉากมีความพิถีพิถันเพื่อการแสดงที่งามวิจิตรควบคู่กับความทันสมัยของเทคนิคกลไกและงานประติมากรรม เช่น ตอนศึกมยราบ ฉากหนุมานเนรมิตกายใหญ่โตนอนเต็มความยาวเวทีเพื่ออาปากอมพลับพลาที่ประทับพระราม ตอนจองถนนฉากนางสุพรรณมัจฉาเรียกบริวารปลา และฉากหนุมานดำดิ่งสู่ใต้มหาสมุทร ตอนโมกขศักดิ์ ฉากหนุมานแปลงกายสูงใหญ่กว่า แปด เมตร ใช้หางพันรอบเขาสัพพยา เพื่อจับสังกรณีตรีชวา ตอนนาคบาท ความงามสง่าของประติมากรรมลอยตัว พระนารายณ์ทรงสุบรรณ ความสูง เจ็ด เมตร ประกอบฉากระบำนารายณ์เจ็ดปาง และฉากโพรงไม้โรทัน ที่อินทรชิตเข้าไปประกอบพิธีชุบศรนาคบาท ตอนพรหมาสฉากอินทรชิตแปลงกายเป็นพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ รายล้อมด้วยเหล่ายักษ์ที่ปลอมกายเป็นเทวดา นางฟ้า และตอนพิเภกสวามิภักดิ์ มีฉากเรือสำเภาริมฝั่งน้ำ และฉากสนามรบที่ผสมผสานศิลปะการแสดงแบบประเพณีกับเทคโนโลยีสมัยใหม่อย่างลงตัว
การแสดงโขน คณะกรรมการจะคัดเลือกนักแสดงรุ่นใหม่มาเป็นผู้แสดงร่วม เพื่อเปิดโอกาสให้เยาวชนได้มาฝึกฝนศิลปะการแสดงชั้นยอดของไทยจากปรมาจารย์โดยตรง เมืองไทยจะได้มีนักแสดงฝีมือดี สืบทอดวิชาต่อไป ขณะเดียวกันก็มีการจัดสร้างเครื่องแต่งกายและฉากใหม่ๆ ทำให้ได้ช่างฝีมือหลายประเภทที่มีความสามารถเพิ่มขึ้นตามลำดับ รวมทั้งวงดนตรีปี่พาทย์ผู้ขับร้องและผู้พากย์บทด้วยกัน ขณะนี้จึงพอมีความหวังแล้วว่าโขน ซึ่งเป็นศิลปะการแสดงชิ้นเอกของไทย คงไม่สูญหายไป
อรรถรส ฉากและเทคนิคพิเศษ เป็นลักษณะเด่นในการแสดงโขนพระราชทาน ทำให้เรื่องรามเกียรติ์และการแสดงโขนของไทยสามารถดำรงอยู่ในสังคมร่วมสมัยได้ นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้